ล่าสุดอิงฟ้าปลื้มมากจะร่วมงานกับแจ็คสันยังไงฮะ <chuckles>
ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ในฐานะแฟนคลับตัวยงคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแจ็คสันหวังเองเขาเป็นศิลปินระดับโลกเลยที่น้อยคนมากที่จะไม่รู้จักอยู่แล้วนะคะ
อะฮะ
ซึ่งพอเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าก็ก็นิดนึงกับใช่ไหมดราม่าที่ตามมาแต่เราเข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าบางครั้งตัวเราเองเราก็เคยประสบพบกับแบบแฟนคลับหวงหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้จะตอบโต้อะไรแต่ว่าส่วนตัวก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามดูวันที่
อะฮะ อือฮึอะฮะ อะฮะ
ยี่สิบแปด ว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหนอาจจะเป็นการไปร่วม
อะฮะ
Meet and Greet หรือร่วมคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามก็อยากให้รอติดตามชม
เออ อะฮะ
ก็คือยี่สิบแปดเดือนนี้ใช่ไหมคะเดือนพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าอุ๊ยใช้แต้มบุญหมดเลยทันที
แต่ พี่หมดไหมล่ะ
เสร็จแล้วก็อย่าน้องๆด้อมทุกคนนะคะ
หมดไหมล่ะ
เสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมทานเองด้วยนะคะ
เพราะว่ามันที่สุดแล้วเอาแค่ว่าต่อให้ไม่ได้ไม่ได้ร่วมงานแต่ได้เจออ่ะก็ก็ที่สุดแล้ว
ไอติมยังมีนะคะน้องๆมาช่วยกันตักเลยนะคะ
อะฮะคือเห็นแฟนคลับเขาเห็นแฟนคลับไหมครับว่าหวีดตามเราไปหมดเลยในด้อมเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนก็ดีใจเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเขาทุกคนรู้จักอ่ะเพราะว่าตัวเราเองเรายังเป็นแบบเราก็เป็นแฟนคลับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
อือฮึ อือฮึ
ดีใจที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะ
อะฮะเราเตรียมตัวยังไงบ้างครับอิงฟ้าเราเอง
คือทางตัวหนูเองก็ยังไม่ได้ทราบว่าเราจะได้ร่วมงานแบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะอย่างน้อยก็ฝึกภาษาไว้บ้างอะไรเงี้ยจะได้เจอจะได้แบบทักทายเขาได้
ไหนอะฮะ อายังคะเกา
ก็เรียกว่าเตรียมตัวไว้รอพร้อม
อะไรเงี้ย
<chuckles>
ที่ที่เตรียมตัวรอหนักที่สุดเลยคือเรื่องอะไรอะคะอิงฟ้านอกจากเรื่องภาษาแล้วเมื่อกี้
เพลงหรือเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรืออะไรเป็นพิเศษ
เออ
อ๋อจริงๆเรื่องเพลงเรื่องเต้นก็อาจจะอาจจะไม่ได้เตรียมอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็คือเตรียมตัวเองไม่ให้ตื่นเต้นดีกว่าใช่ว่าถ้าเจอเขาก็กลัวจะตื่นเต้นมากๆและเกร็งอะไรเงี้ย
อาจจะจะสะกดตัวเองยังไงตอนนั้นคิดว่าถ้าจะเจอเผื่อแบบเผื่อ
เออควบคุมยังไงอะ
อ่าเผื่อแบบว่า
ก็ต้องต้องตั้งสติค่ะตั้งสติ
<chuckles> เรียกว่าต้องควบคุมความเขินความอะไรเงี้ยเพราะหลายๆคนก็เนาะเรียกว่าอื้อฮือแจ็คสันเป็นที่แบบ
ใช่
ชื่นชอบเหมือนกันเออ
ใช่ไหมล่ะ ก็ก็ต้องตั้งสติค่ะแล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ให้เกร็งไม่ให้อะไรอย่างงี้เนาะ
แต่สำหรับดราม่าที่เข้ามาเราก็ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ถ้าทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่นอยใช่แต่ยอมรับว่าตอนแรกๆที่เราเจอคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างที่จะเกินเลยไปบ้าง
อะฮะ
เราก็มีมีนิดนึงแต่ว่าเราแบบก็จัดการความคิดตัวเองว่าโอเคเราก็ทำให้เขามาเข้าใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยก็ปล่อยผ่านไป
แล้ว
อันนี้อยากจะบอกอะไรกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นไหมไหนๆก็มีโอกาส
ก็อยากบอกว่าอยากพักบ้าง
<laughs>
มันก็มันก็พักให้ฟ้าได้พักบ้าง
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีไม่ใช่รายวันเลยกระแสมีเป็นรายชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยบางทีก็โฟกัสไม่ถูกเหมือนกันว่าเราจะต้องโฟกัสเรื่องอะไรก่อนดี
อะฮะ อะฮะเรียกว่า เข้มแข็งและชินแล้ว ณ เวลานี้สู้มาเยอะมาล่างแล้ว
มันก็เริ่มชิน เริ่มชินค่ะ เพราะว่าช่วงแรก ๆ เลยที่ได้ตำแหน่งมาก็ยังไม่ค่อยชิน แต่พอหลัง ๆ มาก็เริ่มชินแล้ว เพราะว่าเหมือนบางทียัง ยัง ยังนอยเรื่องนี้ไม่จบเลยเรื่องใหม่มาอีกแล้ว ก็ทำได้แค่แบบปล่อยผ่านมองข้ามไปแค่นั้นเอง
อะฮะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะด้วยไหมครับ เราก็เลยไม่ได้มีเวลามานั่งคิดตรงจุดนี้ด้วยอะ
ด้วย ก็โฟกัสที่แฟนคลับที่แบบเขารักที่เราเป็นเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โฟกัสองค์กร โฟกัสตัวเราเอง โฟกัสครอบครัว โฟกัสงานแค่นั้นเอง
อะฮะ
ทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยบ้างไหมคะเหนื่อยบ้างไหมหมดพลังหมดแรงกับตัวเองบ้างไหม
ก็ ก็มีบ้าง มีบ้างค่ะ ก็ชาร์จแบตในการที่บางทีก็ หาอะไรอร่อย ๆ ทาน หรือว่าดูหนัง เลิ เลิกงานก็หาหนังที่เราชอบ อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามชาร์จแบตตัวเองให้ ให้มันแบบไม่ ไม่ดาวน์ ไม่ดร็อป
อะฮะ
อันนี้ก็พยายามหาสิ่งแบบที่ตัวเองมีความสุขเยียวยาจิตใจแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือส่วนมากก็น่าจะเป็นเพราะด้วยแฟนคลับด้วย อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาก็คอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยแบบปกป้องเราตลอด เวลาที่เจอ
อะฮะ
drama อะไรก็ตาม
เห็นล่าสุดก็มาปกป้องเรา เห็นว่าอะไรนะ มิสแกรนด์ลาว เห็นเป็นประเด็นเล็ก ๆ อยู่ อะไรอย่างเงี้ย เราได้เห็นตรงนี้บ้างไหมครับ?
เพิ่งจะได้เห็น
อะฮะ
ก็ยอมรับว่า ก็แอบนอย เพราะว่าตอนที่อยู่ในกองคือเราก็
อืม
ก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
สนิทกันเนาะ
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบมีความคิดแบบนี้ออกมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ยอมรับแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อะฮะ
แต่ก็ไม่ได้คุย
เสียความรู้สึกบ้างไหมคะรู้สึกเสียความรู้สึกบ้างไหมคะแบบว่า
ก็ก็เสียความรู้สึกนิดหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้คุยกัน
อืมนอกรอบ
นอ
ไม่ไม่
หลัง
กรอบ
ได้คุย
จากเกิด
อืม
อือฮึ เรา แต่เราเห็นแฟนคลับออกมาปกป้องเราไหมครับ พี่ณวัฒน์ก็ปกป้องเราเหมือนด้วยเหมือนกัน
เอ่อ ได้เห็นบ้าง ได้เห็นบ้าง
อือฮึ
ส่วนตัวฟ้าเองฟ้าก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเท่าไร อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคิดว่าบางทีแบบสิ่งที่เขาพูดออกไป ก็เดี๋ยวผลที่ตามมามันก็จะเป็นตาม ตามที่เขาทำเอง
เอาเรื่อง
กับลูกผมสั้นหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ่า
คือจริง
ทำไมเปลี่ยนลุคคะ
ๆ <chuckles> ตอนแรกอะผมยาว
<laughs>
ใช่ไหมคะ เข้ากองเราก็ไปต่อมา แล้วก็
อ๋
อา
พอวันที่ไปเอาผมต่อออกเนี่ย
อ
ผมจริงมันเสียเยอะมาก เพราะว่า
<laughs>
มันใช้งานทุกวันเลย อะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่างเขาก็เลยแนะนำว่าแบบเลี้ยงใหม่ดีกว่า แล้วสมมุติเรามีงานเราก็ค่อยใช้
อะฮะ
hairpiece หรือใช้อะไรช่วยเอา
อา แต่แบบลุคนี้ก็คือเท่
อันนี้ก็คือมีการ มีการตัดมีการทำใหม่อะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่าแบบแค่ถอดผมอันนั้นออก
ถอดผมมาแล้วก็ตัดผมเสียออกเลยค่ะใช่
อะฮะ
ก็ตัดแบบเป็นลุกผมสั้นไปเลย
อะฮะ
แล้วชอบตัวเองลุคนี้ไหมคะอิงฟ้า
ชอบมาก เพราะว่ามันเวลาเราเสร็จงานปุ๊บเราก็สระผมแล้วก็คือแห้งไวมาก
ดูเท่เนาะ
มัน โอ้โฮมันสะดวกสบายมาก
อ้อ
แต่คน
แ
ใช่
แซวว่าเหมือน daddy แล้วนะเป็น
ฟนๆว่าไงบ้างคะ
อะไรนะ
daddy ลุคแบบเท่แบบ cool อะไรอย่างงี้
หนูว่ามันหวานขึ้น หวานขึ้นนะ
เหรอพี่ว่าเท่นะ
จริงเหรอคะอาจ
ลุคเนี้ยดูเท่ ดู fierce
ว่า
อาจจะด้วยแบบ wet look ด้วยวันนี้
อา
แฟนๆเราชอบไหมลุคนี้
อะไรเงี้ย ชอบ ชอบค่ะ เพราะว่ามัน มันสะดวกสบายด้วย ไม่ร้อนด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศมันร้อน
อืม
อะไรเงี้ย
อะฮะ
โอเค
มีอะไรเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีนะ ให้น้องได้พักเนาะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะอินเสิร์ตเลยนะคะ
อ๋อนึกว่าตัด
เออนึกว่าตัด
ถ้าผมจริงยาวเยอะไหมอะอิงฟ้า
ยาวเท่านี้เองค่ะ
อ๋อ
จริง
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ อ่ะฝากไปก่อน